สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ อี พี ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จนะครับ เก่าๆมาแบ่งปันให้พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่อ่าขอโทษทีครับพี่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับพี่นะ อ่าพิมพ์เจดีเนื้อหาเก่ามากเลยครับพี่นะครับ ดูครับ อ่ามาแบ่งปันนะครับ มีมาไม่เยอะนะครับพี่นะ มีมาแค่นี้เลยนะครับพี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยครับพี่องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ เนื้อเก่าๆเลยครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับ นี่พิมพ์เจดีวัดระฆังเนื้อสังขยาเลยนะครับอ่าเนื้อกายศาสตร์เลยนะครับ เนื้อเก่ามากครับพี่นะ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่นะสวยมากครับพี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เปิดราคาไว้ที่ห้าร้อยบาท ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ เจ ดี นะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ เจ ดี วัดระอ่านี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับพระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ พระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ อ่าองค์นี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ สวยงามชัดเจนมากครับพี่นะ เนื้อมวลสารชัดเจนเลย นี่เนื้อพระซุ้มกอนะครับ สวยๆเลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับ เป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับ นี่พิมพ์เจดีนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่พิมพ์เจดีนะครับ องค์ที่สามนะครับ สวยเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับดูเนื้อพระซุ้มกอสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่สามนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นองค์หมายเลขสามนะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับพระเก่าเก็บบ้านๆเลยครับพี่นะครับ นี่พระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนะครับนี่องค์ที่สามนะครับพิมพ์เจดีนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากเลยครับพี่นะครับ เนื้อสวยเนื้อเก่านะครับน้ำมันตังอิ้วขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับเนื้อมันเงาเลยนะครับ พระเก่าเก็บบ้านๆสภาพก็ผ่านการใช้มานะครับ เนื้อหาดูง่ายดีนะครับแบบนี้เก่าๆดีนะครับ นี่เก่าๆดีดูง่ายมากเลยครับพี่นะครับ นี่ครับมืออาจจะสั่นหน่อยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับพอดีว่า ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่เวลาผม กินข้าวกับปลา ผมคลื่นไส้ตลอดเลยนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กินข้าวกับปลาทูกินข้าวกับปลาทอดอะไรก็ช่างพี่ถ้าเกิด มัน มันมันหน่อยอ่ะผมเวียนหัวเลยนะครับคลื่นไส้เลยนะครับ ผมเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยนะผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะครับ เวลาผมกินปลาทอดหรือปลาทูนะผมเวียนหัวมากเลยพี่ แต่ผมก็ชอบกินนะครับ กินเสร็จแล้วคลื่นไส้บางทีนี่อ้วกพุ่งเลยครับพี่พูดจริงๆนะ แต่ผมชอบนะครับ ต่อมาองค์ที่ ห้านะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ นี่ครับ นี่องค์ที่ห้าเลยโหลึกล้ำมากครับพี่ดูครับ เก่ามากๆเลยนะครับพี่ๆองค์ที่ห้านะครับ สวยจัดเลยนะครับพี่นะ นี่ครับองค์ที่ห้านะครับองค์นี้นะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับเหมือนมี อันนี้เป็นเนื้อพลอยหรือเปล่าพี่เนี่ยเหมือนเป็นทับทิมนะครับอยู่ด้านข้างนะครับพี่ โอ้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนเป็นเนื้อทับทิมหรือเปล่าครับพี่เนี่ย เงาเงานะครับนะ นี่ครับ เนื้อหลังย่นเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่ ห้านะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ นี่หนึ่งสอง สี่ห้าเดี๋ยวงงนะครับพี่ ต่อมาองค์ที่หกนะครับองค์ที่หกนะครับนี่นะครับ นี่มวลสารก้อนใหญ่เลยครับพี่นะครับ นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หกนะครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนี่สวยมากเลยครับพี่นะครับ องค์ที่หกนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ มวลสารเต็มเลยนะครับพี่นะครับ ต่อมาชุดนี้ ราคา เท่ากันนะครับแต่ว่าไม่ได้ห้าร้อยนะครับผมจะเปิดราคานะครับชุดนี้เป็นชุดที่ผมเปิดไว้วันนั้นเปิดไว้แพงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแบ่งปันนะครับพี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับองค์นี้นะครับ นี่องค์ที่หนึ่งองค์นี้นะครับ เพราะว่าทุนชุดเนี้ยห้าองค์เนี้ยครับผมซื้อมาราคาแพงหน่อยนะครับพี่ นะครับ ไหวก็จัดไปนะครับไม่ไหวก็ผ่านได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ ไหวก็จัดได้เลยนะครับถ้าไม่ไหวบอกผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่าราคานี่ค่อนข้างสูงนะครับผมบอก เอฟ ซี เลยนะครับ เพราะว่า ห้าองค์นี้ผม คือได้มาแพงนะครับแล้วก็พระเนื้อเนื้อพระเนี่ยสวยด้วยนะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับ เนื้อหาเก่ามุดซุ้มเลยนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีคราบลักเก่าๆด้วยนะครับ นะครับค่อยๆพิจารณาไปเลยนะครับองค์นี้ถือว่า สวยมากครับดูครับมีเนื้อปูนเปลือกหอยดูเนื้อความเก่าความช้ำนะครับของเนื้อนะครับ เนื้อสวยนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเลยครับด้านหลังครับ นี่ครับใครไหวจัดได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดไม่ไหวบอกผ่านได้เลยนะครับ ราคานี้ถือว่าแรงอยู่นะครับ ต้องคนชอบจริงๆแล้วคนที่แบบ ใจรักมากๆนะครับนะ ถึงจะปิดได้นะครับก็ราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะองค์พระสวยนะครับฟอร์มแชมป์ฟอร์มประกวดแบบว่า แบบสวยเลยครับพี่นะถือว่าเป็นฟอร์มที่คัดสวยเลยนะครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งนะครับองค์นี้เปิดไว้ สองพัน บาทนะครับใครไหวจัดได้เลยใครไม่ไหวบอกผ่านได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ไหวจัดได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นองค์หมายเลขสองนะครับ ดูนะครับ ดูซุ้มดู ความเก่าดูนะครับ ดูครับ ค่อยๆดูนะครับพี่ๆนะครับ เพราะว่า พระค่อนข้างราคาแพงนะครับ แล้วก็เราต้องพิจารณาด้วยความที่เราชอบจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นต้องเป็นคนที่ ชอบจริงๆนะครับ คือองค์พระเนี่ยผมคัดมาแล้วนะครับ คือพวกนี้คือว่าถ้าเกิดผม ปล่อยไม่ออกผมก็คือว่าผมยอมที่จะเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าต้องมีลูกค้า ที่ว่า ชอบเหมือนผมบ้างนะครับ นี่ครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเลยครับพี่นะครับ นี่ครับดูเนื้อครับ เจ้าของที่ผมได้มาเขาก็ ชอบสมเด็จเหมือนกันนะครับเขาก็ เขาก็รู้นะครับอันไหนที่ว่า สวยอะไรเงี้ยนะครับ คือเราไปบ้านเขาแล้วเราก็ ต้องอยากได้ของที่สวยๆกลับมาฝาก เอฟ ซี บ้างนะครับ เห็นไหมครับ ใครชอบจัดได้เลยนะครับผมเปิดอยู่ สองพัน บาทนะครับองค์นี้นะครับ ใครไม่ไหวผ่านได้เลยนะครับ ราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะครับไม่ลดแล้วนะครับใครไหวบอก จัดได้เลยนะพี่ๆนะครับ เนื้อพระนี่พี่ นะครับ ถือว่าสวยมากๆแล้วนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เนื้อพระสวยมากนะครับ สองพัน บาทนะครับอุ้ยไฟจะดับพี่ ดูครับ สวยมากครับราคา สองพัน บาทสำหรับคนที่ ไหวนะครับ ใจถึงด้วยนะครับต้องใจถึงด้วยนะครับอ่านี่ครับองค์ที่สองนะครับ สองพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ นี่ครับองค์ที่สามนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่องค์ที่สามดูเนื้อนะครับเนื้อสวยมากนะครับพี่ๆนะครับ นะพี่ๆท่านใดที่จะปิดนะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอเซฟรูปไว้ได้เลยนะพี่นะ แคปหน้าจอเซฟรูปไว้ได้เลยนะครับ นี่ ถือว่าเจาะรายละเอียดให้แบบพิจารณากันแบบว่าชัดๆเลยนะพี่ๆนะ นะครับ ถือว่าเจาะ Full เอช ดี ให้พี่ๆเลยพี่นะ คือว่าแบบเป็นภาพที่สวยคมชัดเจาะลึกเลยนะครับ คือว่ากล้องส่องพระเราเนี่ยไม่สามารถที่จะส่องให้เห็นชัดขนาดนี้ได้นะครับพี่นะครับ ต้องส่องผ่านกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ อันนี้ถือว่า ยังสุดไม่พอนะครับนะ ยังซูมไม่ได้ลึกมากนะครับ ปานกลาง ซูมแค่ปานกลางนะครับ อันนี้ผมซูมแค่ปานกลาง ซูมลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ นะ เราจะดูรู้เลยครับว่าเนื้อมวลสารนั้นเนี่ยเป็นมวลสารอะไรนะครับ นะครับ มีความยุบย่นย่อนะครับ เนี่ย แค่เรามองเผินๆเราก็ดูรู้แล้วนะครับ ว่ามันยุบย่นย่อเนี่ย เนื้อปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ย นี่คือความสวยนะครับที่ผมเนี่ย นำพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นะครับ ของสวยๆแบบนี้นะครับ ผมก็ ต้องสู้มาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อมวลสารนะครับ องค์ที่สามนะครับ สองพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ องค์ที่สี่นี้นะครับ แก่มวลสารไปทาง ข้าวก้นบาทนะครับ แก่มวลสารไปทางข้าวก้นบาท แล้วก็เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นองค์ที่สี่นะครับ สวยมากนะครับ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ ผิวพรรณเก่ามากเดิมๆเลยครับ เนื้ออมเหลืองเลยนะครับพี่นะ นี่ ด้านหลังนี่เป็นรอยแยะเลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ เป็นรอยแยะธรรมชาตินะครับ นี่รอยแยะเลยนะครับ เก่ามากนะครับพี่นะ เห็นไหมครับ มวลสารในยุบตัวเลยหดตัวเลยครับ เนื้อเนียนๆแน่นๆเลยครับพี่นะครับ องค์ที่สาม องค์ที่สี่นะครับ เปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ นี่เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ดูเนื้อครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ องค์ที่ห้านะครับ นี่ครับองค์ที่ห้าสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับเนื้อปูนเปลือกหอยรอยเด่นชัดนะครับ คือสวยมากๆนะครับพี่นี่ครับผมถึงมาปล่อยในราคานี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวะทุนด้วยนะครับทุนมาแพงก็ปล่อยแพงนะครับ แต่ สองพัน บาทผมว่าไม่แพงนะครับสำหรับคนชอบสมเด็จนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ ยังไงก็หายากแน่นอนครับพี่นะไม่ใช่ว่า สุ่มสี่สุ่มห้าจะมาเจอง่ายๆนะครับ ของสวยๆงามๆแบบนี้ นะครับกว่าจะหลุดออกมาให้เราเห็นเห็นกันเนี่ยก็ นะครับ ยากนะครับยาก นะครับนี่นะครับพิมพ์ เจ ดี นะครับ ดูเนื้อครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพิมพ์ เจ ดี องค์สุดท้ายนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ